นี่นี่นี่สุดยอดครับผมว้า อ่ะก็ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักทุกท่านนะครับเนาะมาพบกับนกรทัพราชคือเก่าพี่น้องหาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube นะพี่น้องเนาะ ก็ วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดักหนู ก็เป็นหมาย ฝั่งห้วยพี่น้อง ก็จะเป็น หนูท้องขาวพี่น้องมาหา หนูท้องขาวดีกว่าพี่น้องหาหนูใหญ่มันหายากนะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าได้หนูใหญ่ก็ถือว่าพุกไปพี่น้องก็ วันนี้เป้าหมายของนกรก็จะพามามา หาดักหนูท้องขาวพี่น้องก็ เป็นกับเล็กเนาะ สิบสองคันแล้วนกรก็ซื้อมาเพิ่มอีกสิบคันพี่น้อง ซื้อมาเพิ่มอีกสิบคันเนาะ ก็ แล้วก็เหยื่อก็ นี่พี่น้อง เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อ มันสำปะหลัง คลุกแป้งเภสัชพี่น้องตามสูตรของนกรนะพี่น้องเนาะก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีหนูท้องขาวให้นกรได้ ทำผลงานหรือเปล่าพี่น้องสำหรับ การดักกับเล็กของวันนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ หาดักหนูใหญ่หายากเลยพี่น้องวันนี้หนูพุกหนูนาเนาะหายากพี่น้องก็เลย มาดูหนูท้องขาวตามเลาะน้ำเลาะขอบคลองนี่พี่น้อง แต่ถ้าพุกเลยหนูใหญ่ก็ถือว่า มีผลงานไปเนาะพี่น้องเนาะก็ มาดูกันพี่น้อง ว่าจะมีตัวมีแต้มมีผลงานหรือเปล่าของ การดักกับเล็กวันนี้เนาะพี่น้องเนาะไป ไปดูกันครับผม อ่ะพี่น้อง ก็นี่เป็นเลาะนี้เนาะที่นครจะเข้าไป ไปดูเนาะพี่น้องฝั่งนู้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเอ่อ เลาะขอบน้ำพี่น้องเนี่ยฝั่งนี้ จะไปดูว่ามีรอยกินรอยกล้วยหรือเปล่า เอ่อเป้าหมายหลักก็เป็น หนูท้องขาวเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันนี่แต่ว่าฝั่งนี้นครก็จะดูก่อนพี่น้องว่าจะมี มีรอยไหมเนาะพี่น้องนี่ฝั่งนี้ อ่ะไปดูกันครับผม อ่ะพี่น้อง นครก็จะใส่ตรงนี้เนาะพี่น้องหลังนึงเนาะ ไม่รู้ว่าหนูอะไรเนาะพี่น้องอ่ะแต่ว่า แต่ก่อน นี่พี่น้อง แป้งเนาะ สามารถที่จะ ดับกลิ่นมือด้วยได้เนาะพี่น้องเนาะ ข้อสำคัญเนาะ ดับกลิ่นมือเราพี่น้อง ไม่ให้ กลิ่นมือมันแรงเนาะพี่น้องนี่นกรก็ใส่เหยื่อประมาณนี้ใส่เหยื่อน้อยๆไว้ยิ่งดีพี่น้องเพราะว่า เขาจะได้คาบกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้อง ระแวงกับเหยื่อเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาดูกันว่า จะมีผลงานหรือเปล่าพี่น้อง เอานกรเขาใส่หลังแรกเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวนกรขออนุญาตไปใส่หลังต่อไปพี่น้อง พี่น้องก็ ก็ดัก กับเล็กเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ แต่ว่ายังอยู่สูงพี่น้องแต่ว่า ออกมาหา ก็ไม่รู้ว่าจะมีหมายหรือเปล่าเนาะวันนี้ก็เลยมาเจอหมายที่ว่า ตรงไหนก็ดักพี่น้องเพราะว่าเราดักหนูอ่า เป็นหนูท้องขาวแล้วพี่น้องเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มมีผลงานหรือเปล่าพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าพี่น้อง อ่ะแล้วก็เขาอยากเขาตัว กลับไปพักผ่อนพี่น้องพรุ่งนี้มาลุ้นกันแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม
ครับผมก็กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ก็มาพบกับนกรเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ นกรจะพามาเก็บกู้กับเล็กเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นการหาอยู่หากิน ตามวิถีชีวิตเนาะพี่น้อง ของคนบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการหาอยู่หากินวันนี้นกรก็จะพามาเก็บกู้กับเล็กพี่น้อง ได้ไม่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่า มาดูบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง อ่ะไปรู้ไปรุ่นไปชม กันเลยพี่น้องว่าจะมีผลงาน หรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะไปครับผม พี่น้องไปดูกันครับผมไปหมานไม่หมานเดี๋ยวดูกันพี่น้อง โอ้มีรอยดิพี่น้อง พี่น้อง <laughs> รอยออกมากินเนาะ อ่ะไปดูกันครับผมหมานไหม จะหมานไม่หมานพี่น้อง เสียงอะไรวะ โอ้พี่น้อง รัดพี่น้องแต่ไม่อยู่ดู ดูนี่พี่น้อง นี่ โอ้อยู่พี่น้องแต่ว่าเป็นโอ้พี่น้องเลย โอ้ นี่พี่น้อง หนูสิงเนาะพี่น้องเอา เดี๋ยวดูหลังต่อไปพี่น้องดูหลังต่อไปครับผม พี่น้องไปตามดูต่อครับผม โอ้เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับผม นี่พี่น้อง อ่ะแล้วก็ขออนุญาตพูดก่อนพี่น้อง ดูกันต่อพี่น้อง โอ้เรียบร้อยพี่น้อง เต็มสองมาแล้วครับนี่นอนเองแมงเลยพี่น้อง เอาแล้ว อ่ะแล้วก็ขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง อ่ะหมายเลาะน้ำฟัง อีกด้านหนึ่งเนาะพี่น้องไปตามกันต่อครับผม จะมีผลงานหรือเปล่า จะมีผลงานไหมพี่น้อง โอ้โหไม่เอาเลยพี่น้อง แทะมันเกือบหมดเลยพี่น้อง อ่ะ ไปดูหลังต่อไปพี่น้อง ไปตามกันต่อครับ ลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง หมายหนูท้องขาวเอา โอ้เรียบร้อยพี่น้องนี่ นอนเองแมงเลยพี่น้อง นี่ครับผม เอา ก็ขออนุญาตจัดการพี่น้อง อ่ะพี่น้องก็เข้ามาข้างในเนาะ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง แล้วก็อุ้ยพี่น้อง กับเล็กแล้วก็ลั่นโอ้โหเรียบร้อยพี่น้อง เอ้ยเฮ้ย อุ้ยเป็นหนูใหญ่พี่น้องนี่ โอ้โหพี่น้องเรียบร้อยครับผม โอ้ยฟุกเลยหนูใหญ่พี่น้องเอาแล้วก็ขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง เฮ้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง พี่น้อง ติดตามกันต่อพี่น้อง ไม้นี่ก็จะ <coughs> มีหลังเดียวเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีหลังเดียวพี่น้องแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าพี่น้องไปดูไปดูกันนะครับผม ไปดูกันนะครับผม โอ้โหพี่น้อง ลักกินมันไปเฉยหมดเลยพี่น้อง นี่เป็นหนูซิงเนาะพี่น้องเนาะเอาไปดูหลังต่อไปพี่น้อง พี่น้องดูสภาพ พี่น้องดูสภาพ บรรยากาศพี่น้องลมก็เย็นเย็นพี่น้อง <laughs> ขนาดหน้าแล้งไงพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ไม้ตีปลาช่อนสวยๆพี่น้อง <laughs> เอา ไปดูกันพี่น้อง จะมีตัวมีแก้มให้นครหรือเปล่าพี่น้องนี่ ว้ายรักกินแต่มันพี่น้อง ดู ไอ้ยะ ฉลาดเกิน อ่ะไปดูหนูต่อพี่น้อง ที่เป็นไม้นะก่อนนะพี่น้องเนาะ กองที่รักกันข้างในนี่พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยนี่พี่น้องโอ้โหน้องปูดเลยพี่น้องโอ้ โอ้นี่พี่น้อง เรียบร้อยครับผมนี่นี่ เอาเดี๋ยวขออนุญาตจัดการเอาพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันเอยไป ไปสรุปผลงานกันทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เฮ้ย ก็ไปตามกันต่อพี่น้อง เออเรียบร้อยพี่น้องอู้ พี่น้อง นอนเองแมงเลยพี่น้อง นี่ครับผมนี่พี่น้องฮ่าเอาแล้วก็ขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง เอ้ยสุดยอด อ่ะ ไปตามกันต่อพี่น้อง ไม้เลาะ ห้วย ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง ครับรัดพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ไม่มีตัวอยู่พี่น้อง โอ้โหเอาไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ไปตามกันต่อครับผม แล้วก็ดักไว้สองหลังช่วงนี้ เออเรียบร้อยพี่น้องนี่ นี่ครับผม เออเฮ้ยเอาแล้วก็ขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้องเฮ้ยสุดยอด อ่ะพี่น้องเหลือสามหลังครับผม ไปตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ จะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่าพี่น้องไปลุ้นกันครับผม ป่ากล้วยพี่น้องป่ากล้วย ตรงไหน สองหลังพี่น้อง ฝั่ง ขวาโอ้โหพี่น้อง เอ้ยเอามันไปกินเล่นๆพี่น้องนี่แทะมันเล่นเอาดูหลังนี่พี่น้อง เอา ลัดแต่ไม่อยู่อีกแล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้สุดยอดครับผม พี่น้อง หลังสุดท้ายพี่น้อง ไปลุ้นกัน จะมีผลงานหรือเปล่า ตรงไหนเนาะ อาจจะเป็นหลังนี่แหละพี่น้อง หลังสุดท้าย โอ้ลัดอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย นี่ พี่น้อง ลัดอีกแล้วโอ้ โอ้ไม่รัดไม่รัดไม่รัดพี่น้องเอาเอาเหยื่อไปกิน โอ้ หนูฉลาดแท้นี่ โอ้หลังสุดท้ายไม่เข้าพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันพี่น้อง เอาพี่น้อง สรุปผลงานกันพี่น้องดู ยอดไหมพี่น้อง ครับผม อันนี้เป็นหนูพุกนะพี่น้องเนาะหนูพุกใหญ่พี่น้องนี่ หนูพุกใหญ่สองแต้มพี่น้อง แล้วก็ หนูทองขาวพี่น้องอุ้ยหนูพุกแล้วก็ลูกมันอีกตัวนึงพี่น้องนี่สามเนาะพี่น้อง หนูพุกสามพี่น้อง แล้วก็หนูทองขาวอีกสี่พี่น้องนี่ สุดยอดครับผม นี่ครับ สุดยอด นี่ สองสี่หกเจ็ดตัวพี่น้องสุดยอดครับผม เอาพี่น้อง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องนี่เนาะ ผลงานของค่ำคืนนี้พี่น้องเจ็ดตัวพี่น้อง สุดยอดครับผม อือหือหมายหนูท้องขาวนครสุดยอดพี่น้อง อึ๊บ นครกับก้าว่าจะได้หนูท้องขาวเนาะได้หนูใหญ่มาเพิ่มสามตัวพี่น้องว้ายสุดยอดครับผม อ่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากผลงาน ฝากกดติดตามเนาะ กดไลค์กดถูกใจเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับ การหาอยู่หากินของน้ากรทัพราชพี่น้อง จังหวัดสระแก้วนะครับเนาะ อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วพี่น้อง ก็เป็นการหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของคนบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ไว้ณที่นี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ แล้วก็ขอลาไปก่อนพี่น้องลำลาพาจากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับผม นี่สุดยอดครับผมว้า